สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BBXTabletennis R นะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อเนื่องจาก EP ที่ ยี่สิบเก้า ครับ วันนี้เราจะมาสอนเรื่องของการตีแบ็คสลับโฟร์แฮนด์นะครับ แบ็คแฮนด์สลับโฟร์แฮนด์กับ return board นะครับ เนื้อหาข้างในจะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามชมในคลิปครับ ก่อนที่เราจะทำการตี Basic Backhand สลับ Forehand นั้นนะครับจำเป็นจะต้องบริหารข้อมือโดยการตี Basic พื้นฐาน Forehand ก่อนนะครับ ใครยังไม่ดู Basic พื้นฐาน Forehand ก็กลับไปดู EP ที่ หนึ่ง ได้นะครับ ก็จะเป็นการบริหารข้อมือให้ควบคุมลูกได้ดีขึ้นนะครับ เวลาตี Basic Backhand สลับ Forehand นั่นเอง ฝั่งทางด้านแบ็คแฮนด์ก็เช่นกันนะครับจำเป็นจะต้องอาศัย ทักษะ basic แบ็คแฮนด์กับโฟร์แฮนด์เนี่ยให้แม่นนะครับ เพื่อที่จะ ตีกับ return board เวลาสลับซ้ายขวานะครับ สลับแบ็คกับโฟร์เนี่ยมันไม่เพี้ยนนั่นเองนะครับ อ่าก็จะต้องวอร์ม basic โฟร์กับแบ็คให้แน่นก่อนนะครับ ตามคลิปนะครับ มาดูการตีแบบ advance นะครับ ตีโฟร์แฮนด์สองครั้งนะครับ แบ็คเม็ดหนึ่งครั้ง แล้วก็ตีแบ็คเรียบหนึ่งครั้งนะครับ สลับกันไปสลับกันมาประมาณนี้นะครับ
สลับ สลับเม็ดตีตีมันโคตรยากเลย เนื่องจากไม้เป็น จะว่าไงอ่ะเนื่องจากไม้เป็นเม็ดข้างหนึ่งนะครับเพื่อให้เห็นภาพว่าอ๋อถ้าตีเรียบมันเป็นอย่างนี้ก็เลยแบบใช้วิธีการสลับ ด้านเรียบตีแบ็คสลับโฟโฟก็ตีเรียบเหมือนกัน นะครับก็เลยเป็นแบบนี้แต่ทุลักทุเลนิดนึงครับโอเคครับ
แบ็คแฮนด์สลับโฟร์แฮนด์นะครับก็จะมีแบบฝึกหลายแบบด้วยกันขึ้นอยู่กับเราประยุกต์ใช้งานนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านเลยทีเดียวนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง BBXTabletennis R Ep ที่ สามสิบ ตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ